ในการเรียนการสอนโดยใช้การสะท้อนผ่านทีวีตัวนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือผมก็จะต่อก็คือมันต่อเข้ากับทีวีอยู่แล้วนะครับทีวีเวลาเราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมจะทำการสะท้อนหน้าจอของ iPad ครับเข้าไปที่ macbook นะครับเพื่อที่จะให้มันออกที่หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาแล้วผมก็ทำการสอนทำการขยายเข้าไปได้นะครับในเนื้อหาทำการวงกลมทำการเขียน ครับก็สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับวิธีการสะท้อนหน้าจอนะครับ iPad นะครับขึ้นไปที่ทีวีนะครับผ่านในส่วนของ macbook นะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ทำการทำคลิปเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ iPad นะครับเข้ากับทีวีโดยใช้สาย G-Link นะครับที่สั่งมาจากช็อปออนไลน์นะครับแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับ iPad นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับทีวีครับจากคลิปนั้นเนี่ยผลปรากฏว่าในส่วนของ Apple หรือว่า iOS หรือว่าในส่วนของ iPad เนี่ยเขาทำการอัปเดตเวอร์ชันครับให้มันปรับปรุงระบบเนี่ยให้มันดีขึ้น ผลปรากฏว่ามันก็ส่งผลต่อการเชื่อมต่อ มันไม่สามารถเชื่อมต่อได้ดีนะครับก็คือมันไม่ค่อยเสถียรนะครับติดบ้างไม่ติดบ้าง ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นมาจากผลของการอัปเดตเวอร์ชันนะครับของ iPad ทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับทีวีได้นะครับเหมือนเดิม คราวนี้ผมก็เลยได้ลองวิธีการสะท้อนหน้าจอนะครับ ซึ่งเราจะสะท้อนหน้าจอนะครับใน iPad นะครับใน iPad iPhone หรือว่าใน macbook เนี่ยเขาจะมีสามารถสะท้อนหน้าจอขึ้นไปได้นะครับ ก็คือเราจะขยายหน้าจอนะครับ เช่นสะท้อนหน้าจอจากมือถือเนี่ยเข้าสู่คอมหรือว่าเข้าสู่ทีวีได้ คราวนี้นะครับผมก็เอามาใช้ในการทำในการเรียนการสอนโดยใช้การสะท้อนผ่านทีวีตัวนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือผมก็จะต่อสาย HDMI ปกตินะครับเข้าคอมก่อนครับเข้า macbook นะครับ จากนั้นก็ต่อเข้ากับทีวีนะครับ จอของ macbook ก็จะขึ้นมาในทีวีนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ผมก็จะต่อในส่วนของ สาย HDMI เนี่ยตัวนี้นะครับ สาย HDMI ตัวนี้นะครับ ก็คือมันต่อเข้ากับทีวีอยู่แล้วนะครับทีวีเวลาเราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถ้าเราจะส่งภาพเข้าไปเนี่ยเราก็จะใช้สาย HDMI นะครับผมก็จะต่อสาย HDMI ปึ๊บครับ ในกรณีนี้นะครับถ้าทีวีนะครับถ้าทีวีไม่มีในส่วนของการรับการสะท้อนหน้าจอนะครับ เราต้องทำวิธีนี้ แต่ถ้าทีวีนะครับเครื่องนั้นมีการรับการสะท้อนหน้าจอ เราก็สะท้อนหน้าจอผ่าน iPad ขึ้นไปในทีวีได้เลยนะครับแต่อันนี้มันไม่สามารถสะท้อนหน้าจอได้ผมก็เลยต้องเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของ macbook นะครับ ขึ้นไปที่หน้าจอทีวีแล้วคราวนี้ครับผมจะทำการสะท้อนหน้าจอของ iPad ครับเข้าไปที่ macbook นะครับ เพื่อที่จะให้มันออกที่หน้าจอนะครับ มันก็จะหลายขั้นตอนนิดนึงครับ แต่ว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถสอนโดยใช้ iPad ตัวนี้ขึ้นทีวีของเราได้นะครับ ขั้นตอนนะครับ ก็ไปที่ปุ่มตรงนี้ครับ ไปที่ศูนย์ควบคุมครับ แล้วก็ไปที่ สะท้อนหน้าจอตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ กดลงไปนะครับปึ๊บ ก็จะมีให้เลือกนะครับแล้วก็เลือกเครื่องมือที่เราจะทำการสะท้อนก็คือในส่วนของ macbook นะครับของเราตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ปึ๊บอันนี้ก็สะท้อนมาแล้วนะครับ มันก็เป็นเหมือนกันครับสองหน้าจอนี้ ปึ๊บ ก็ทำการสอนได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็คือเราก็จะไปทำการสะท้อนหน้าจอนะครับของ iPad นะครับ เชื่อมต่อไปยัง macbook ครับของเรา โอเคทีนี้ขึ้นมาแล้วครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วผมก็ทำการสอนทำการขยายเข้าไปได้นะครับ ในเนื้อหาทำการวงกลมการเขียนได้ปกติเหมือนเราสอนปกติเลย ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเราก็เขียนได้นะครับเราจะเขียนทดสอบ นะครับมันก็ขึ้นหน้าจอให้เราด้วยนะครับ ส่วนนี้ ขีดเขียนได้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนสไลด์ย่อขยายก็คือสะดวกนะครับ ก็คือเราทำทุกอย่างใน iPad แล้วก็ขึ้นที่ทีวีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมมาแนะนำในการใช้ในการเรียนการสอนครับ คุณครูท่านใดหรือว่าใครที่จะใช้ในส่วนของทีวีนะครับ ในการรายงานผลหรือว่าการ present ต่างๆครับก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ สรุปก็คือในส่วนของเราก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าตัวของ macbook เนี่ยนะครับเข้ากับทีวีก่อนผ่านสาย HDMI ครับผ่านสาย HDMI นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะทำการสะท้อนหน้าจอของ iPad นะครับเข้าไปใน macbook นะครับหรือว่าในคอมพิวเตอร์ของเรา มันก็จะลิงก์ไปยังทีวีได้นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราอยากจะเลิกสะท้อนครับเราก็กดตัวกดออกหรือว่ากด ESC ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ กดออกปุ๊บมันก็จะตัดกลับมาที่หน้าจอคอมเราก็อาจจะเปิดเนื้อหาหรือเปิดอะไรอย่างอื่นที่เราเตรียมไว้ แล้วก็สลับกับตัว iPad ได้ครับ ก็เป็นการทำงานควบคู่กันทั้งสองเครื่องมือนะครับโอเคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าข้อคำถามก็สอบถามกันมาได้นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หากมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องKRUGOT ISSARA ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ